Top 10 หมาพันธุ์ใหญ่น่าเลี้ยง วันนี้หมอมาเอาใจสายหมาที่ชอบฟัดชอบกอดน้องๆ เริ่มต้นด้วยพันธุ์สุดฮิตไซบีเรียนฮัสกี้ พันธุ์นี้นิยมเลี้ยงกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขนปุยตาฟ้ามองมุมไหนก็หล่อเท่ แล้วก็ยังมีความน่ารักปะปนอยู่กับความเท่นั้นด้วย แต่ว่าน้องค่อนข้างซนแล้วก็แสบมากๆเลย ใครอยากเลี้ยงต้องเตรียมใจไว้นะ ราคาก็ไม่แรงมากนะคะ อยู่ที่ 6,000 ถึง 50,000 บาท มาที่พันธุ์ถัดไปอลาสกันมาลามิวหน้าตาเหมือนไซบีเรียนเลย แต่ว่าขนาดตัวและลักษณะบางอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ โดยอลาสกันนะคะจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า แต่กลับกันความแสบกลับน้อยกว่าอลาสกันค่อนข้างที่จะรักสงบนะคะ แล้วก็ไม่เห่าพร่ำเพรื่อไม่ได้โวยวายเหมือนกับไซบีเรียนขนาดนั้นนะคะ แต่ก็บ้าพลังเหมือนกัน ดังนั้นถ้าใครจะเลี้ยงเนี่ยต้องมีเวลาเล่นกับน้องอย่างน้อย1ชั่วโมงต่อวันเนาะ ส่วนราคาก็ยิ่งใหญ่เหมือนตัวเขาเลยค่ะ 40,000 ถึง 200,000 บาทกำตังไปเลย หมอเชื่อเลยว่าจะมีคนสงสัยว่า2พันธุ์นี้ต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ ก็คือหูหางแล้วก็ขนาดตัวนะคะ หูของอลาสกันจะเล็กกว่าหางจะม้วน ตัวจะใหญ่กว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งอลาสกันไม่มีตาสีฟ้านะคะ มาต่อกันที่หมาใหญ่หัวใจน่ารัก Larbador retriever นะคะ เจ้าตูบพันธุ์นี้เนี่ยมีความฉลาดเข้าใจคำสั่งได้ง่ายนะคะขี้สงสัยแล้วก็เป็นมิตรสุดๆนะคะ โดยจะมีสีทั้งหมด3สีนะคะ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 5,000 ถึง 50,000 บาท ต่อมาคล้ายๆกันเลย Golden retriever นอกจากหน้าตาจะคล้ายกันนิสัยก็คล้ายกันอีกด้วย โดยราคาของจุ๊มเหม่งนะคะ ก็อยู่ที่ 5,000 ถึง 60,000 บาท ก็จะมีคนถามหมออีกว่าต่างกันยังไง 2 พันธุ์นี้โกลเด้นนะคะ จะขนยาวกว่ามีจมูกสีดำแล้วก็ลาบราดอร์จะขนสั้นนุ่ม แล้วก็อาจจะมีจมูกสีน้ำตาลนะคะ มาถึง Samoy น่ารักขาวๆอวบๆแบบนี้นะคะ มีความกล้าหาญและอดทนเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นยังขี้อ้อนอีกด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้น้อง Samoy ไว้เลี้ยงเนี่ยต้องทุนหนานิดนึงเนาะดูจากภาพแล้วพอน้องราคา 40,000 บวกๆมาถึงพันธุ์ถัดมา Collie นะคะ โดยที่หมอเอามาโชว์เนี่ยเป็นพันธุ์ Border Collie จริงๆแล้วน้อง Collie เนี่ยมีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ แต่ว่าหมอเลือก Border Collie มาเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะดีดแล้วก็ฉลาดมากๆเลยนะคะ โดยเขาจะเอาไปแข่งกันเยอะมากๆ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 32,000 บวกๆมาถึงพันธุ์สุดเท่โดเบอร์แมนปินเชอร์นะคะ หูตั้งแบบนี้หลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าหูเขาตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาได้รับการดามหูตั้งแต่เด็กโดยนิสัยของพี่สุดหล่อนะคะ เป็นสุนัขที่มีพลังกระตือรือร้น แล้วก็ต้องการออกกำลังกายในปริมาณมากๆนะคะ ดังนั้นต้องพาเขาไปออกกำลังกายบ่อยๆด้วย ไม่งั้นอาจจะมีอาการก้าวร้าวก็ได้ แต่ที่หมอเจอมานะคะค่อนข้างที่จะใจดีเลย ราคาค่าตัวอยู่ที่ 5,000 ถึง 50,000 บาท มาถึงพันธุ์ถัดมาเซนต์เบอร์นาร์ดนะคะ ถ้าใครเห็นตัวใหญ่แบบนี้แล้วกังวลแล้วก็หมอบอกเลยว่าคิดผิดนะคะ เพราะเขาเนี่ยสุภาพอ่อนโยนแล้วก็เป็นมิตรกับเด็กๆมากๆนะคะ ราคาค่าตัวของน้องเซนแล้วแต่สายเลือดนะคะ อยู่ที่ 15,000 ถึง 100,000 บาท และพันธุ์ต่อมาที่หมอจะนำเสนอนะคะ ก็คือพี่เท่คนนี้ไทยลิสแบ็กหรือว่าไทยหลังอานของเรานั่นเองนะคะ นิสัยของเขาเนี่ยรักอิสระซื่อสัตย์กับเจ้าของมากๆ เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็กระตือรือร้นสุดๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเขาอาจจะดุได้ถ้าเราไม่ได้มีการอบรมเขาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ใครอยากเท่และคิดว่าคุมเขาได้นะคะ ก็จัดเลยค่ะ 5,000 ถึง 30,000 บาท ต่อมาใครๆก็ต้องรู้จักนะคะ ใครเห็นก็ต้องกลัวเนาะ อย่างน้องร็อตไวเลอร์นะคะ พันธุ์ใหญ่กล้ามเนื้อสวยงาม โครงสร้างสวยงามแบบนี้นะคะ โดยลักษณะนิสัยของเขานะคะ ก็คืออุทิศตนให้เจ้านายนะคะ ซื่อสัตย์ฉลาดแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ แต่หมอต้องบอกไว้ก่อนเลย ถ้าเราไม่สามารถสั่งสอนหรือคุมเขาได้เนี่ยเขาก็อาจจะมีนิสัยดุร้ายแล้วก็เป็นอันตรายกับคนอื่นได้ค่ะ โดยราคาของน้องร็อตไวเลอร์ไม่เบานะคะ อยู่ที่ 10,000 ถึง 300,000 บาทนะคะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกพันธุ์ได้แล้วเนี่ย ก็จัดเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ